สวัสดีจ้ะทุกคนชาลิสาดีใจมากมายเลยชาลิสาสอบใบขับขี่ผ่านแล้วนะจ๊ะ ดีใจจังเลยอ่ะ สดๆร้อนๆเลยอ่ะเพิ่งถึงบ้านเนาะ ได้ใบขับขี่มาแบบ ใหม่ๆเลยนะทุกคน เออ ค่อยก็ได้มาแบบ ไม่ใช่โชคช่วยนะ ได้มาเพราะว่าเราพยายามเนาะนี่ ใบขับขี่ก่อน เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรแข็งมานำก้นเนาะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ป้าย L นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายป้ายนี้แล้วก็ ชิวไปเลย <laughs> ไปสี่เทื่อทุกคน ชลิสาไปนี่มื้อนี้นะเป็นครั้งที่สี่นะ แต่ละครั้งที่ไปเนาะเสียอยู่ที่68เหรียญนะจ๊ะ68เหรียญ สี่เทื่อ70เนาะ4 7 28 280แล้วก็ เสียที่แบบว่าเฮาได้บัตรแข็งมาแต่ว่าเป็นใบขับขี่ที่บ่เต็มใบน่ะนะ อีกร้อยเท่าใดนี่ล่ะ แต่มื้อนี้ เสียค่าที่เฮาได้บัตรใหม่นะเป็นบัตรแบบ เขาเอิ้นว่า full license นะคือใบขับขี่เต็มใบน่ะนะ เสียอีก220แล้วก็บ่ได้รวมตอนที่ชลิสาไปเรียนขับรถอีกเด้400กว่าเหรียญนี่ล่ะ405ประมาณ600 600เท่าใดดีล่ะหมื่นกว่าบาท รวมทั้งเบิดเบ็ดเสร็จใบขับขี่ใบนี่ใบเดียวเนี่ย เกือบ30,000 บาท เกือบ30,000 บาทนะใบขับขี่ใบนี้ที่ชลิสาไปฝ่าฟันมาเนาะ เงินน่ะบ่เท่าใดทุกคนยอมรับว่าเงินน่ะบ่เท่าใด แต่ว่า ตรงจิตใจของเฮานะจิตใจของเฮาเนี่ยมันรู้สึกย่ำแย่เวลาที่เฮา ไปสอบแล้วมันบ่ผ่านแล้วก็ เป็นกังวลจังมื้อวานนี่ชลิสาคิดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ ว่าจะสอบได้บ่อิหยังได้บ่จั่งซี้นะจนแบบ บ่อยากไปนะบ่อยากไปแล้วก็ ผิดกันกับไอ้จอนก็ตั้งหลายเที่ยหลาย ครั้ง เพราะว่า ปัญหาก็คือแบบชลิสาบ่มั่นใจในเจ้าของไปแล้วมันบ่ได้เฮ็ดบ่ผ่านจั่งซี้ ไอ้จอนเลาก็ร้ายว่าส่ำนี้ก็เฮ็ดบ่ได้บ่คนเบิดโลกเฮ็ดได้เธอทำไมถึงเฮ็ดบ่ได้ มันมีความรู้สึกแบบแย่ตรงที่แบบ ชลิสาไปสอบเที่ยที่สองอะนะ โดนเขาแบบบูลลี่มาน่ะนะ ผู้คุมสอบนะ เป็นคนอินเดียนะ เฮ็ดกระโชกโฮกฮากใส่ชลิสานะ ชลิสาย้านนะทุกคน ย้าน แบบขับรถแทนที่สิเอาความสบายใจคนขับแม่นบ่ เจ้ามีหน้าที่ตรวจว่าข้อยผิดหม่องใด ถูกหม่องใด บ่ผ่านหม่องใด เจ้าก็ติ๊กไป แต่ว่านี่ โอ้ ลาวกุกกัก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  แบบเฮ็ดฟึดฟัดฟึดฟัด บ่พอใจ บัดเพิ่นโตใหญ่ๆ อะ ข้อยย้านเพิ่น แล้วก็ลาวดึงเบรกมือชลิสาตรงสี่แยกไฟแดง ตอนข้ามแยก ชลิสาเลยย้าน มันก็เลยเป็นความฝังใจนั่นนะ บัดไปเทื่อที่สาม คือจั่งเว้าไปในคลิปก่อนนั่นแหละ ไฟท้ายบ่ติด เขาก็ไล่กลับบ้าน ข้อยก็ว่า โอ้ย ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ เขาไล่ข้อยกลับบ้านน่ะ บัดพ่อเฒ่าคุมสอบคนนั้นน่ะ กะย้านตั้งแต่บ่ได้พักบ่ได้เบรก มันก็เช้าอยู่เด้ทุกคน ตอนชลิสาอันสอบรอบที่แล้วแล้วนะ ที่ว่าไฟเบรกบ่ออก ประมาณ 11 โมงสิหาเที่ยงนี่ล่ะ ไอ้จอนก็เลยว่าเธอโชคบ่ดี ไปตอนที่เขาสิพักเบรก เขาก็เลยแบบฟ้าวให้เธอเฟล แล้วเขาก็สิฟ้าวให้เธอบ่ผ่านน่ะนะ เขาก็สิได้มีเวลาพักเวลาเซาเมื่อยหยังประมาณนี้ล่ะ ไอ้จอนเว้า แต่ว่าไปมื้อเช้านี่เจอพ่อใหญ่นี่ลาวแบบใจดีใจดีทุกคน ที่ชลิสาเจอน่ะ หนึ่ง เฮาต้องมีดวงแล้วบ่แล้วเด้ทุกคน คนสอบก็ต้องใจดีนำเฮาเด้ เฮาจั่งสิผ่าน คันเฮาเจอคนสอบใจบ่ดีนำเฮานะ จ้างให้เจ้าก็บ่ผ่าน หาแต่เรื่องแบบเฮ็ดให้เจ้าบ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่ผ่านน่ะแหม ข้อยเจอมานั่นน่ะ ประสบการณ์ตรงเลยแหละ โชคช่วยแล้วไม่แล้วนะ ต้องเจอคนดีด้วย นิดๆหน่อยๆก็ซ่างตั๋ว ได้ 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 จั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นการขับรถแบบจริงแหมทุกคน ว่าทุกคนมันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ ลืมบ้าง ลืมใส่ ลืมแบบ ลืมลงเกียร์ เพราะว่าชลิสาไปอันเกียร์อันปกติแหม เกียร์อันกระปุก บ่ได้เป็นเกียร์ออโต้ มันก็ต้องมีบ้าง บ่ลืมว่าเป็นตอนนี้เฮาอยู่เกียร์ 2 อยู่ เฮาต้องไปเกียร์ 1 จั่งซี้ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าบางคนเขาบ่ให้เด้ เขาสิมองว่าไม่ได้ ไม่ได้อย่างเดียวเลย มันต้องซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ โอ้ย พ่อใหญ่นี่ลาวบ่ค่อยจับผิดปานใด ใจดี ชลิสาก็กุกกุกกักกัก ลาวก็ยังให้ผ่าน ชลิสาเธอผ่าน โอ้ย ข้อยกอดลาวเลยแหม ลาวว่า โอ้ย เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ ใจดีอะ โชคดีมากเลยอะ เกือบ 30,000 นะจ๊ะ ใบนี้ เย้ เราได้มาแล้ว เราทำสำเร็จแล้วจ้า ดีใจ ดีใจ